เพื่อความเบิกบานแจ่มใสเป็นกำลังใจไฟชีวิต เราบันทึกภาพและเสียงที่มูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อน 69/154 ซอยนวมินทร์ 48 แขวงคลองกุ่ม เขตบึงกุ่ม กรุงเทพ 10240 บัดนี้ เรา มาพบปะเจอกับนายแพทย์ Kittisak Kunthonkitidej คุณหมอจากจังหวัดชัยนาท ขอเชิญคุณหมอเข้าสู่บรรยากาศของรายการและพูดนำตามธรรมเนียมปฏิบัติได้ณบัดนี้
ครับกราบนมัสการท่านจันทร์แล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังครับ เราพูดถึงจรณะ15ไป4หัวข้อแล้วนะครับ4ข้อนั้นเป็นภาคปฏิบัติเป็นตัวเดินจรณะ15ไอ้ข้อ5จนถึงข้อ15อีก11ข้อที่เหลือเนี่ย จริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็นตัวกระทำ มันเป็นเพียงเครื่องมือที่ พระพุทธเจ้าท่านบอกต่อๆกันมาว่าหากเดินไอ้4ตัวข้างหน้านั้นถูกต้องแล้วแล้วก็จะต้องเจอ ไอ้11ตัวข้างหลังเนี่ย เรียงมาตามลำดับด้วย <laughs> ไม่ลัดตัดความ นะครับ สัทธรรม7เนี่ยก็มีเริ่มด้วยศรัทธาลงท้ายด้วยปัญญาตัวกลางคือพาหุสัจจะหรือพหูสูตร นะแล้วค่อมระหว่างตัวต้นศรัทธากับ พหูสัจจะก็จะเป็นหิริโอตปะ2ตัว นะครับ ระหว่าง พหูสัจจะกับปัญญาก็จะเป็น วายามะวิริยารัมภะเขาเรียกชื่อเรียกไม่เหมือนกันไม่เรียกวายามะเรียกวิริยารัมภะ กับสติ ก็เป็นอีกคู่หนึ่ง วันนี้เรามาพูดกันเรื่องศรัทธาเอาหนักๆเลย เราเห็นในทีวีบ่อยใช่ไหมเอาเหตุการณ์อย่างเงี้ยมาเทียบกันให้เห็น เขาถามบอกว่า พุทธคุณมีในพระเครื่อง หรือไม่ <laughs> แล้วเขาก็ตอบเลี่ยงกันไปเลี่ยงกันมา ใครที่เคยศึกษากับพ่อครูพระโพธิรักษ์เนี่ย ก็จะมีงานใหญ่ๆของชาวอโศกอยู่2งานเรียกว่าพุทธาภิเษกสุดยอดปาฏิหาริย์นะพุทธาภิเษก ใครที่เห็นชื่อนี้นะก็วิ่งจั่นเข้าไปลงทะเบียนนึกว่าจะมีแจกพระเครื่อง นึกว่ามีพุทธาภิเษก ทำพระเครื่องนะที่จริงพ่อครูสร้างกับดักเอาไว้รวมคนที่เชื่ออย่างนี้เข้ามาพอมาถึงเจอแบบอโศกเข้าให้แล้วก็บางคนก็ได้กลับไป จำนวนไม่น้อย อีกงานหนึ่งชื่อปลุกเสกพระแท้ๆ นะของพุทธ คนก็จะนึกว่า แบบเดียวกับพุทธาภิเษกแล้วอันนี้งานปลุกเสกพระเครื่อง สิ่งที่เราจะต้องรู้ต่อไปข้างหน้าก็คือว่าศรัทธานั้นไม่ใช่ศรัทธา ที่เชื่อโดยไม่มีเหตุผล แล้วไม่สามารถอธิบายอะไร ต่อใครได้เป็นความเชื่อแบบลมๆแรงๆแบบเทวนิยม ศรัทธาเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ๆขึ้นมาก็บอกว่าฉันศรัทธาในคนนู้นคนนี้หัวหน้าพรรคคนนู้นหัวหน้าพรรคคนนี้ ฉันศรัทธาในพรรคการเมืองพรรคนี้นะ ไม่ใช่อย่างนั้นศรัทธาในสัทธรรมเจ็ดเนี่ยสัทธรรมเจ็ดเนี่ย มันเป็นศรัทธาที่เกิดขึ้นมาหลังจากที่เราปฏิบัติจรณะ15แล้วเนี่ย เราปฏิบัติแล้วเราพบว่า กามก็ดีอัตตาก็ดี มันเกิดการจางคลาย การจางคลายเรียกว่าวิราคานุปัสสี พอมันเกิดความจางคลายที่เราประสบได้ด้วยตัวเราเอง เราก็จะเกิด ความศรัทธาเชื่อมั่น ที่จะเดินจรณะไอ้สี่ข้อนี้ไปเรื่อยๆศรัทธามันเป็นผลที่เกิดขึ้นมาจากการปฏิบัติจรณะ สี่ข้อต้น นะครับ ปฏิบัติจนกระทั่งตัวเองมีมรรคมีผล เห็นในวิราคานุปัสสีก็คือการจางคลายในกิเลส แค่จางคลายไม่ต้องหมดก็ได้ แค่จางคลายมันก็เกิดศรัทธาแล้ว นะไม่ใช่อยู่ๆก็ไปหาพระเครื่องมาแล้วก็เคารพบูชาแล้วก็จะมีพุทธคุณในพระเครื่อง พุทธคุณเนี่ยไม่สามารถสร้างในพระเครื่องได้ จะปลุกเสกพระก็ตามจะพุทธาภิเษกก็ตาม พุทธคุณนั้นต้อง พุทธาภิเษกให้มันอยู่ในตัวเราให้ได้ ปลุกเสกพระก็ปลุกเสกตัวเราเองเนี่ยให้มีคุณสมบัติเป็นพระให้ได้ทั้งพุทธาภิเษกทั้งปลุกเสกพระ ล้วนแล้วแต่ต้องกระทำในคนเป็นๆที่ยังไม่ตาย ที่มีจิตวิญญาณ มี สรีระกับจิตวิญญาณเป็นกายตัวเริ่มต้นนะครับ เพราะฉะนั้น ศรัทธาจึงไม่ใช่เรื่องของความงมงายแยกให้ดีๆนะครับศรัทธาแบบเทวนิยมนั้นเป็นเรื่องของความงมงาย ศรัทธาแบบนั้นเคารพนับถือ ศรัทธาแล้วเคารพนับถือในพระเครื่องยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้แล้วจะคุ้มครองจะดลบันดาลให้สมโลภ บันดาลให้สมกามขุนแผนเนี่ยสมกามใช่ไหม บันดาลให้สมโลภนะท้าวเวสสุวรรณใช่ไหมร่ำรวยใช่ไหม บูชาสิงโตกิเลนหน้าบ้านอย่างเงี้ยนะแล้วจะอะไรร่ำรวย นะ มีอะไรนะมือกวักแบบญี่ปุ่นกวักอะไรกวักเงินเข้ามาใช่ไหม มันเป็นความเชื่อแบบที่ว่ามันหาอะไรขึ้นมาอธิบายไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นศรัทธาในตัวเนี้ยในสัทธรรมเจ็ดเนี่ย ไม่ใช่ศรัทธาแบบในพระเครื่องแล้วก็บอกว่าหุยพระเครื่องนี่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ผมไม่ลบหลู่พระเครื่องคุณแต่ผมไม่เชื่อ เพราะผมรู้แต่เพียงว่าพุทธคุณนั้น หรือว่าการปลุกเสกพระก็ตามพุทธาภิเษกให้มีพุทธะเข้าไปนะอภิเษกเข้าไปนะต้องอภิเษกเข้าไปในจิตวิญญาณของคนเท่านั้น แล้วใครเป็นคนทำจริงๆเนี่ยตัวเราเองต้องเป็นคนทำทั้งพิธีพุทธาภิเษก ตัวเราเองต้องเป็นคนทำทั้งพิธีปลุกเสกพระแท้ๆของพุทธ นะสองงานใหญ่เนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่งานที่จะต้องไปทำที่ แต่ก่อนเนี่ยนะครับต้องไปทำที่สาลีอโศก กับต้องไปทำที่ศีรษะอโศก เจ้าภาพคนละงาน ตอนหลังพ่อครูไม่เหมาะกับการเดินทางก็เลยไปทำ ที่ราชธานีอโศกแต่ในอดีตตอนที่เริ่มต้นนั้นนะเจตนาจะไปที่สาลีอโศกก็ไปหน้าร้อนด้วย ทรมานน้ำก็น้อยสาลีอโศก เสร็จแล้วไป ศีรษะอโศกก็ไปที่นู่นก็หนาวเย็น นะครับมีทั้งร้อนทั้งหนาว พ่อครูจัดการให้อย่างเด็ดขาดจริงๆนะครับปลุกเสกพระแท้ๆกับพุทธาภิเษกทั้งสองอย่างต้องทำในจิตวิญญาณของคนที่ยังไม่ตาย นะ ทำให้เกิดอะไรขึ้นมาก็ทำให้ไอ้คนคนนั้นน่ะมันรู้มิจฉาสัมมาในหัวข้อต่างๆนะ รู้มิจฉาสัมมาพอไหมไม่พอพ่อครูก็ต้องสอนให้รู้จักวิธีละมิจฉาสู่สัมมา รู้วิธีแล้วไม่ทำได้ไหม <laughs> ไม่ได้ประโยชน์อะไร รู้วิธีแล้วก็ต้องทำตามวิธีที่รู้ นะแล้วทำผิดทำถูกใครบอกก็ต้องตรวจตัวเอง นะครับ หรือว่าถ้าไม่แข็งแรงพอก็ต้องไปเข้าบุกลุ่มให้ตรวจกันไปตรวจกันมา เหมือนค้ำเงินกู้แล้วต้องค้ำกันไปค้ำกันมา กู้ทั้งคู่ค้ำทั้งคู่ นะกอค้ำขอขอค้ำกอ จะได้กู้เงินมาใช้ แต่จริงๆในธรรมะเราไม่กู้นะเราใช้เท่าที่เรามี พูดเป็นรูปธรรมเพื่อให้เห็นเท่านั้นเองนะครับว่าศรัทธานั้น ไม่ใช่ความงมงายศรัทธาไม่ใช่ศีลพัตตปรามาส ไม่ใช่ถือศีลถือพจน์แบบงมงาย ศรัทธามีขึ้นมาเฉยๆไม่ได้ ศรัทธาต้องมี สังวรศีลสำรวมอินทรีย์โภชเนมตัญยุตาชาคริยานุโยคะ ต้องมีจรณะสี่องค์แรกครบถ้วนมันถึงจะสร้างศรัทธาขึ้นมาได้ แล้วศรัทธาอันนั้นนะยั่งยืนเพราะมันเป็นศรัทธาที่เกิดขึ้นจากตัวเองได้ผลจากการ ทำให้ กามจางคลาย ทำให้ อัตตาจางคลาย แล้วใครเป็นคนรู้ ต้องตัวเราเองต้องรู้ตัวเราเอง นะ สภาวะที่เรียกกันว่าปัจจตังเวทิตัพโพวินยูหิ ไม่มีใครจับยัดเยียดสภาวะปัจจตังเวทิตัพโพให้แก่เราได้เลย ไม่ว่าคนไหนๆ นะเพราะฉะนั้นศรัทธาเนี่ย ของพระสัทธรรมเจ็ดเนี่ย ถามว่าเราจะไปสร้างหลักสูตรได้ไหม หลักสูตรให้คนศรัทธาในพระพุทธศาสนา ให้ศรัทธาในจรณะ15หรือศรัทธาในมรรคองค์8เนี่ย สร้างได้ไหม รณรงค์ถือป้ายแห่รอบตลาดแล้วให้ศรัทธาได้ไหม อ้าวแล้วคนมันไม่เชื่อมันไม่ศรัทธาสักอย่าง จะไปทำไงให้เขาศรัทธา เห็นไหมครับ เราก็ชอบที่จะไปเที่ยวขู่บังคับให้คนอื่นเขาศรัทธา ในสิ่งที่เราเชื่อ ซึ่งมันทำไม่ได้ เขาจะต้องศรัทธาที่เกิดขึ้นมาจากสิ่งที่เขาเองนั้นได้รับผลประโยชน์จากการปฏิบัติจรณะสี่ข้อแรก ถ้าเขาไม่ปฏิบัติจรณะสี่ข้อแรกเลยแล้วจะสร้างศรัทธามันเป็นมิจฉาทั้งนั้นแหละเป็นศรัทธาแบบศีลพัตตปามาสทั้งนั้นแหละไม่สามารถที่จะเกิดศรัทธาแบบสัทธรรมเจ็ดได้เลย ตรงนี้เป็นตัวแยกที่เราต้องรู้จักนะครับ พุทธาภิเษกก็ดี นะปลุกเสกพระก็ดี ล้วนแล้วแต่ต้องสร้างมันขึ้นมาหลังจากที่เรามีศรัทธาในตัว คำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วคำสอนนั้นถ้ารู้แล้วแต่ไม่ทำเลยมันจะได้ประโยชน์อะไร มันก็แค่ได้เห็นดวงตาเห็นธรรมแต่ไม่มีมรรคไม่มีผล มีแต่ธาตุรู้อะ ยังไม่ยอมรับว่าเป็นบุคคลที่เป็นอริยะแท้เลย แค่ได้ธรรมมาจากสู่ เรียกว่าเป็น ปัญญาวิมุตติเบื้องต้นเท่านั้นเอง นะคือรู้ แต่ยังไม่ทำหรือยังทำไม่ได้ หรือยังไม่เริ่มเพียรที่จะฝึกหัดกระทำ จนกระทั่งเริ่มฝึกหัดกระทำตามเข้าไปแล้ว ได้1 ใน 100มันก็คือได้อ่ะ อ้าว อย่าไปคิดว่าได้ต้องได้หมด100นะ ปฏิบัติธรรม วิราคานุปัสสีเนี่ยทำให้กิเลสจางคายเนี่ย คุณจางคายแค่1 ใน 100ส่วนก็ถือว่าได้แล้วอ่ะไม่ใช่ไม่ได้ เพราะฉะนั้น มีความสุข ยิ้มแย้มแจ่มใสแม้จะได้แค่1 ใน 100ส่วน ของเป้าหมาย ก็ มีความสุขกับเป้าหมายที่ได้ไปตลอดทางก็แล้วกัน อย่าไปคิดถึงแต่ว่าต้องเดินถึงจุดหมายแล้วถึงจะมีความสุขไอ้อย่างนั้นทุกข์ตายตลอดการเดินทาง นะครับ เดินทางแบบนั้น เป็นอะไรนะ หดหู่ หม่นหมอง ไม่ใช่พุทธะผู้ตื่นผู้รู้ผู้เบิกบานเลย ครับเพราะฉะนั้น ในสัทธรรมเจ็ดเนี่ยผมเปรียบเทียบขึ้นมาให้เห็นกับ การศรัทธา ในพระเครื่องแล้วบอกว่าพระเครื่องมีพุทธคุณไหมคำตอบสำหรับผมพระเครื่องไม่ว่ายี่ห้อไหนๆตระกูลไหนสำหรับผมนะของคนอื่นที่เขาเชื่อว่า มีพุทธคุณก็เรื่องของเขาแต่สำหรับผมเนี่ย ไม่มีพุทธคุณแม้แต่นิดเดียวเลยในพระเครื่องราง พระเครื่องทั้งหลายแหละแล้วผมก็ไม่พกด้วย <laughs> ผมก็ไม่พกพระเครื่องไม่ห้อยพระเครื่องด้วย ใช่ไหมเพราะสิ่งที่เราต้องทำก็คือทำตัวเราเองนั่นแหละให้เป็นพุทธะ สร้าง ปัญญา สร้างบริสุทธิ์ สร้างกรุณา ให้มันเกิดในจิตวิญญาณของตัวเราเองตรงนั้นคือองค์ประกอบ เพราะฉะนั้นเราเห็นไหมครับว่า ตัวเริ่มต้นของสัทธรรมเจ็ดเนี่ย ศรัทธาเนี่ย ถามว่า เปิดโรงเรียนสอนศรัทธาเปิดได้ไหมใครเป็นครู สอนยังไง แล้วนักเรียนจะสำลิดผลเกิดศรัทธาได้ร้อยละเท่าไหร่ วัดผลอย่างไร ให้เกรด1 2 3 4เอาอะไรมาวัด เอ้าท่านผู้ฟังลองคิดดูกันแล้วกันสมมุติว่าเราสร้างหลักสูตรเหมือนป.3 ป.6 ม.1 ม.2 ม.3 หรือว่าปริญญาตรีโทเอก เอาละเราอยากจะได้ศรัทธาในสัทธรรมเจ็ดเนี่ยหรือเอาทั้ง7ข้อเลยก็ได้ ไม่ปฏิบัติจรณะ4ข้อแรกเนี่ย แล้วมันจะเกิดสัทธรรมเจ็ดเนี่ยจะเกิดศรัทธาได้อย่างไร ศรัทธาแบบนั้นก็คือศรัทธาแบบบอกว่าศรัทธาในพระเครื่องแล้วก็เชื่อว่ามันมีพุทธคุณอยู่ในนั้น มันก็เป็นการค้าขายของคนกลุ่มหนึ่งอาชีพหนึ่งที่เขา เอามาปั่นราคา อยู่ในสังคมเท่านั้นเอง ทีนี้อย่างผมเนี่ยผมไม่เชื่อในเรื่องของพระเครื่องรางของขลังเนี่ย สักตระกูลหนึ่งไม่ว่าวัดไหนภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสาน ผมไม่มีความหมายสำหรับผมเลย นะครับ ผมไม่มีพวกนี้แล้วผมก็พ้นไปจากอาการบนบานศาลกล่าว อ้อนวอนร้องขออย่างเด็ดขาด ผมว่าตรงนี้มันดีกว่าพระเครื่องยี่ห้อไหนๆตั้งเยอะตั้งแยะ ท่านผู้ฟังคิดดีๆนะ ผมเนี่ยไม่ต้องไปห้อยพระเครื่องไม่ว่ายี่ห้อไหนๆ ไม่ต้องไปเลี่ยมทอง นะ แต่ผมรู้จักธรรมะแล้วผมปฏิบัติจนผมลดละมันลงมาได้บ้างบางส่วนไม่หมดก็ไม่เป็นไร ได้แค่ไหนก็แค่นั้น ก่อนเราจะตายเนี่ยได้แค่ไหนก็แค่นั้นจริงๆ แล้วเราสนทนาธรรมออกไปมีคนรับได้แค่ไหนมันก็แค่นั้นน่ะ เราไม่ได้หวังว่ามันจะต้องมีคนรับรู้ได้เยอะๆเราไม่ได้ไปแสวงหาบริวารแสวงหาชื่อเสียง เราแสดงธรรมตามสมควรแก่ฐานานุฐานะ ตามเวลาอันเหมาะอันควรก็เท่านั้นเอง แล้วเรารู้วันเกิดไม่รู้วันตายผม ยืนยันว่า ศรัทธาต้องสร้างจากจรณะ4ข้อแรก ครับนิมนต์ท่านจันทร์สรุปต่อเลยครับ
พูดถึงเรื่องศรัทธาเนี่ยมี3ระดับ 1ศรัทธา 2ศรัทธินทรีย์ 3ศรัทธาพละ เพราะท่านพยายามอธิบายความหมายของความเชื่อ3ระดับ 1เชื่อถือ 2เชื่อฟัง 3เชื่อมั่น เชื่อถือเนี่ยเป็นความเชื่อในระดับ ปริยัติศึกษา คือว่าได้ฟังแล้วเห็นว่ามีเหตุมีผลน่าเชื่อก็เชื่อ อันนี้เป็นความเชื่อระดับต้นระดับตื้น ยังไม่ลึก ถ้าจะให้ลึกเนี่ยก็คือจะต้องนำสิ่งที่ได้ยินได้ฟัง คำสอนของผู้สอนเนี่ย ไปสู่การปฏิบัติ โดยที่ผู้สอนก็มีการปฏิบัติด้วยไม่ใช่ว่า ผู้สอนไม่มีการปฏิบัติ แล้วก็ผู้ฟังก็นำคำสอนของผู้สอนไปสู่การปฏิบัติ ในลักษณะเช่นนี้เรียกว่าเชื่อฟัง จากนั้นก็จะนำไปสู่ผลของการปฏิบัติยืนยันชัดเจนเนี่ย ก็จะมีความเชื่อมั่น ความเชื่อทั้ง3ระดับนี้จะนำไปสู่ความเชื่อที่ พัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นเป็นความเชื่อในระดับ พัฒนาจนกระทั่งไปสู่ภาวนา เอาละอาตมาขออนุญาตต่อเนื่องจากหมอไว้แค่นี้ก่อน ในเวลา ส่วนที่อาตมารับผิดชอบที่เหลืออยู่เนี่ยอาตมาจะเล่า เรื่องที่ต่อเนื่องจากวันที่15ธันวาคม 2567 ซึ่งเป็นวันครบรอบวันเกิด 60 ปี อาตมามีชีวิตมาจนกระทั่งถึง 60 ปีเมื่อ วันที่ 15 ธันวาคม 2567 เดี๋ยวจะมีภาพประกอบ เป็นระยะระยะไป เพื่อ จะได้นำพาพี่น้องที่ฟังทางรายการโทรทัศน์เนี่ย ร่วมเดินทางไปด้วย ขณะเดียวกันพี่น้องที่ติดตามฟังรายการทางวิทยุ ก็ไม่เห็นภาพไม่เป็นไรก็สร้างภาพในใจขึ้นมาก็แล้วกัน เจ้าหน้าที่จะเป็นผู้นำเสนอโดยที่ไม่ได้นัดหมายกับอาตมาก่อนว่าจะนำภาพไหน อาตมาชอบทำงานแบบนี้เหมือนกันนะคือชอบทำงานแบบให้เป็นไปตามเหตุปัจจัยเตรียม วางแผนเนี่ยที่สุดก็คือเอาแผนวาง เหตุผลที่อาตมาเดินทางไปจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ย อาตมาต้องการนำพาคณะ แฟนรายการวิทยุซึ่งไม่ใช่คนที่อยู่ในแวดวงวัด ไปกราบสักการะ สถานที่ สลายสรีระสังขารพ่อท่านสมณโพธิรักษ์ประมาณนั้น วันนั้นที่ไปถึงราชธานีอโศกตอนเย็นเนี่ย ก่อนที่จะถึงพอถึงราชธานีอโศกบทเพลงก่อนสิ้นแสงตะวันก็ขับขานขึ้นมา เป็นการย้ำเตือนให้เราเห็นคุณค่าของกาลเวลา อาตมาจะ ระลึกถึงพ่อท่านสมณโพธิรักษ์ด้วยบทเพลงในยามเย็นก่อนค่ำ คือบทเพลงก่อนสิ้นแสงตะวัน และตอนเช้ามืดตอนอรุณรุ่ง ก็จะเป็นบทเพลงหยาดอรุณ สองเพลงนี้พ่อท่านแต่งตั้งแต่สมัยพ่อท่านยังเป็นฆราวาส ยังไม่บวช แต่ก็นั่นแหละตอบโจทย์ทางใจได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ตอนเช้าเราก็มีชีวิตแบบหยาดอรุณ ตอนเย็นใกล้มืดเราก็มีชีวิตแบบก่อนสิ้นแสงตะวัน เดี๋ยวกำลังรอภาพเจ้าหน้าที่ขึ้นหน้าจอเนาะ เพื่อจะได้เล่าขานตามภาพที่ปรากฏอยู่ ถ้ายังไม่มี ก็จะพูดไปเรื่อยๆก่อนจนกว่าจะมี ฝากบอกพี่น้องที่กำลังฟังรายการอยู่ว่าความกตัญญูกตเวทีที่เรามาพาแฟนรายการ ไป นะด้วยรถมินิบัสจากจังหวัดอ่างทอง ภาพนี้นำเสนอไปแล้วกรุณานำเสนอภาพต่อไปคณะที่ไปเนี่ย21 บวก 2 21 ก็คือ สมาชิกแฟนรายการวิทยุ รวมทั้งอาตมาด้วย ภาพนี้แช่นิ่งๆไว้นิดหนึ่งนะอย่าเพิ่งไป กล่าวคืออาตมา ในรถเนี่ยอาตมามีวิธีการ ให้คนอยู่ในรถเนี่ยมี meeting มีการสนทนามีการพูดคุย เป็นต้นว่า21คนเนี่ย อาตมาก็จัดลำดับหมายเลข ว่าคนนี้หมายเลข1นะหมายเลข2หมายเลข3หมายเลข4จนกระทั่งถึงหมายเลข21 22 23ทั้งอาตมาและคนขับรถด้วย ก็ปรากฏว่าโอ้แต่ละคนแต่ละคนก็จำหมายเลขของตนเองไว้เวลาเรียกแทนที่จะเรียกชื่อเราก็เรียกหมายเลขกันนะและให้คนคนนั้นได้ฝึกสติ <laughs> ฝึกความทรงจำฝึกอะไรต่ออะไรได้ดีทีเดียว วิธีการนี้อาตมาเห็นว่าน่าจะนำไปใช้ใน วาระอื่นๆด้วย ทราบว่า พระภิกษุที่แสดงธรรมะบางรูป มีช่วงปัจปุจฉาวิสัชนาเนี่ยท่านก็จะ ให้ญาติโยมเนี่ยกำหนดหมายเลขขึ้นมาแล้วท่านก็เรียก หมายเลขไม่ได้เรียกชื่อคนอันนี้รู้สึกดี อาตมารู้สึกชอบเนาะ คือให้แต่ละคนแต่ละคนเนี่ย มีหมายเลขประจำตัวในรถนั้น แล้วก็เป็นที่รู้กันเลยจะรู้ว่าถ้าหมายเลขนี้ก็เป็นคนคนนี้ อาตมาก็เรียกอ้าวหมายเลข1ช่วยตอบด้วยหมายเลข3หมายเลข5หมายเลข7หมายเลข9หรือหมายเลขอะไรก็แล้วแต่ วิธีการนี้ที่นำมาเล่าเนี่ยเพื่อให้พี่น้องของเราได้รับทราบ กรณีที่เรานำรถมินิบัสไปเนี่ยเหตุผลก็คือเราต้องการให้คนนั่งผู้โดยสารเนี่ยสบายแม้จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น โดยปกติตอนแรกว่าจะนำรถของมูลนิธิไป2คันรถตู้คันหนึ่งรถฟอร์จูเนอร์คันหนึ่งคนก็ประมาณสัก10กว่าคนเอาก็จริงคนล้น เป็น20กว่าคน ก็เลยเหมารถมินิบัสไป มูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อนต้องจ่ายค่าใช้จ่ายมากกว่าปกติเนาะ พูดตามความจริงก็คือขาดทุนนั่นแหละ ขาดทุนเพราะว่า เราเก็บค่าน้ำมันเท่านั้นเองแก่คนที่ไปไม่ได้เก็บค่ารถ เพราะนั้นอาตมาก็บอกกับญาติโยมว่าจริงๆขาดทุนเนี่ยคือกำไร ไม่เป็นไรหรอก เราไม่ได้ทำมาหากินด้าน ทัศนาจรเนี่ยนะไม่ใช่ <laughs> เราจะพาไปสักการะ สถานที่สลายสรีระ เพราะท่านสมณโพธิรักษ์แล้วก็บทเพลงก่อนสิ้นแสงตะวันก็ดังขึ้นมา ขณะที่เรากำลังอยู่เบื้องหน้าสถานที่สลายสรีระเพราะท่านสมณโพธิรักษ์ที่ราชธานีอโศกนั้น ปรากฏว่าอาตมานำพากล่าวนโมตัสสะพุทธังธัมมังสรณังคัจฉามิ3จบ แล้วก็เปล่งกล่าวปฏิญาณถวายความเคารพสักการะแด่พ่อท่านสมณโพธิรักษ์ ปรากฏว่าฝนตกลงมาแบบ ไม่ตกให้เราเปียกนะ โยมเคยได้ยินไหมคำว่าฝนตกไม่ต้องเนี่ย ฝนตกไม่ต้องเนี่ยคือตกพอเป็นน้ำมนต์พอให้รู้ว่ามีเม็ดฝนตกลงมาแต่เม็ดฝนก็เล็กๆแล้วก็นานๆจะหยดลงมาที่ร่างเราสักทีนึงอ่ะไม่เปียกเลย ปรากฏว่าพอเราตั้งจิตอธิษฐานถวายความเคารพพ่อท่านสมณโพธิรักษ์เสร็จ ฝนหยุดเลยนะ แปลกมาก ฝนหยุดเลยอ่ะ จนเป็นที่เล่าขานเลยทีเดียวว่าโอ้ ช่วงที่เรากำลังปฏิญาณถวายใจแด่ครูบาอาจารย์พ่อท่านสมณโพธิรักษ์เนี่ยฝนหยดลงมาเป็นพยาน อันนี้ไม่ใช่ลิเกนะเป็นเรื่องจริงอ่ะ แล้วก็มีคนร่วมอยู่ประมาณ20กว่าชีวิตดังที่ได้เล่าให้ฟังไปแล้ว วันนั้นอาตมาปลาบปลื้มใจมากมีความประทับใจมากที่ได้พาผู้ฟังรายการวิทยุ ไปกราบสักการะถวายความเคารพแด่พ่อท่านสมณโพธิรักษ์ที่ราชธานีอโศกอาตมาจะตั้งใจว่าจะพาไปก่อนสิ้นปีเพราะว่า พอท่านสิ้นเมื่อวันที่11เมษายน2567 นะถ้าเลยเดือนธันวาคมไปนะมันก็จะเป็นอีกปีหนึ่งอาตมาก็พาผู้ฟังรายการไปเหมามินิบัสไปดังที่ได้กล่าวมาแล้ว ตั้งใจว่า จะถวายความเคารพสักการะพ่อท่านสมณโพธิรักษ์ ให้บ่อย อาตมาจะใช้ เวลาแห่งการแสดงธรรมในแต่ละที่แต่ละที่เนี่ย ทบทวนธรรมะจากพ่อท่านสมณโพธิรักษ์อยู่เนืองๆเนี่ย พวกเราจะสังเกตได้ว่าระยะหลังๆมาเนี่ยอาตมาเทศก็จะมีเรื่อง คำสอนพ่อท่านสมณโพธิรักษ์เนี่ยอยู่บ่อยมาก เพราะอาตมามองว่าสยังอภิญญา พระโพธิสัตว์ระดับ7ย่างเข้าสู่พระโพธิสัตว์ระดับ8สูงส่งมากจริงๆอาตมามาใช้ชีวิตอยู่กับพ่อท่านสมณโพธิรักษ์เนี่ยเป็นเวลายาวนานประมาณสักกว่า40 ปี 40 ปีก็บอกตรงๆมีความซาบซึ้งประทับใจ ในธรรมะระดับโลกุตระของพ่อท่านเป็นอย่างมาก ยิ่งเมื่อท่านจากไปแล้วเนี่ย อาตมาก็มีความรู้สึกในใจว่า ตนเองจะต้องทำอะไรให้มากขึ้น กว่าที่ทำมาแต่เดิม เพราะช่วงที่พ่อท่านยังอยู่เราก็ไว้วางใจในธรรมที่ท่านมีแต่ท่านก็เอาอยู่พูดก็พูดเถอะ <laughs> ท่านก็เข้มแข็งนะท่านก็มีความจริงจังจริงใจสูงมาก พูดก็พูดเถอะว่าพ่อท่านเนี่ยมีความซื่อสัตย์ 100% มีความซื่อสัตย์ 100% ไม่ถอยแม้สักก้าวเดียวและก็ไม่ลงใต้ดินแม้แต่ครึ่งเมล็ดงา อาตมาจึงไปราชธานีอโศกและตั้งใจว่าจะไปบ่อยๆด้วย นะ ตั้งใจว่าจะหาโอกาสไปราชธานีอโศกบ่อยๆไม่พาใครไปก็ไปคนเดียวก็จะไป อันนี้คือจิตวิญญาณที่อาตมามีอยู่ ขออนุญาตส่งเสียงไว้ประมาณนี้ก่อนขอบคุณคุณหมอ Kittisak Kunthonkitidej ขอบคุณพยาบาลจุ๋ม ขอบคุณ โอบัวกรุณบุญ ขอทุกท่านจงมีความเจริญก้าวหน้าในธรรมตลอดกาลเป็นนิจเทิน
สาธุ